สวัสดีครับ พบกับพี่เอขาย ISUZU อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ All New ISUZU มิวเอ็กซ์ นะครับ รุ่น 1.9 Active นะครับ ในราคา 1,154,000 พร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ คันนี้แต่งสวยมาก เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ก็จะติดตั้งสเกิร์ตกันชนหน้านะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกครับ รุ่นนี้ปกติโรงงานจะไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ นี่ครับ ล้อแม็กเปลี่ยนเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ พร้อมกับยาง 265 60 18 นะครับ ลายใบพัดนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกดุมล้อสีดำน็อตล้อสีน้ำเงินนะคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณกระจกมองข้างนะครับ จากเดิมเขาจะเป็นสีดำล้วนนะครับ แล้วก็ไม่มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มข้างทั้งสองฝั่ง ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเหมือนของตัวท็อปเลยนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ แล้วก็มีสีเดียวกับตัวรถนะครับ อย่างเช่นคันนี้สีบรอนซ์เงินก็จะติดกระจกมองข้างก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ครับ เริ่มจากด้านบนสุดก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลังคานะครับ จะเสริมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะดูสวยงามและสปอร์ตมากขึ้นนะครับ นี่ครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ กันฝุ่นกันน้ำฝนได้ดีขึ้นครับ ตรงนี้จะเป็นคาดเอวนะครับ มีไฟทับทิมเรืองแสงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟหรี่หรือเปิดไฟหน้าแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีแสงไฟบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ รวมกระทั่งโลโก้ ISUZU ด้วยก็จะมีแสงไฟสีแดงให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตกันชนหลังนะครับ มีการเสริมท่อหลอกขึ้นมา 4 ท่อนะครับ ฝั่งละ 2 นะครับ พร้อมตรงนี้จะมี diffuser นะครับ ช่วยรีดกระแสลมให้ผ่านตัวรถไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ ภายในนะครับ เปลี่ยนวัสดุหุ้มใหม่นะครับ เป็นแบบหนังครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ จากเดิมเขาจะเป็นเบาะผ้าครับผม ตัวนี้ก็นั่งสบายครับ ดูแลรักษาง่ายไม่อมฝุ่นนะครับ แล้วก็ไม่เปื้อน รวมไปถึงแผงข้างประตูนะครับ ทั้ง4บาน นี่เป็นประตูด้านหลังนะครับ มีการหุ้มใหม่นะครับ เบาะนั่งก็จะเป็นแบบหนังละ จะดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีความหรูมากขึ้นครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง3ตอนเลยครับผม ตรงนี้ก็จะติดตั้งสวิตช์สำหรับเปิดปิดไฟตัดหมอกให้นะครับ คันนี้ติดตั้งกุญแจรีโมทพร้อมระบบ Push Start มาให้นะครับ จากเดิมเนี่ยจะต้องเป็นกุญแจแบบที่ไขที่คอนะครับ แล้วก็บิดเพื่อทำการสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกุญแจแบบ Push Start แล้วนะครับ กุญแจก็จะใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวล็อกนะครับ ปลดล็อก นะครับ ปิดเสียงแล้วก็สามารถสตาร์ทสั่งงานจากตัวรีโมทคอนโทรลได้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับรถแต่งสวยๆอย่างนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ แต่งสวยๆ ออปชั่นเต็มๆอย่างนี้ฮะใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 79,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับสำหรับ รถแต่งสวยๆมีรุ่นไหนที่แต่งสวยๆอีกผมจะมาแนะนำอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ